อือเห็นบ่
เสียงเต้นบักแห้งเลย
เห็นไหมเห็นไหม
มาลุ้นกันพี่น้อง
โอ้
ป้าดนี่
เออ
ตัวที่แล้วค่ะ ตัวอย่างงามเลยนี่ตัวใหญ่โอ้โหเต้นแห้งเถอะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกพี่ใจเย็นจับเลยจับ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 อุ้ย
ป้าดพี่พอ เอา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 
โอ้ปาดอีบเลย อือ กำลังได้ตัวใหญ่พี่น้อง เรือไปกันเลย
เอาเดี๋ยวไปสิใส่ ไม่หอกกันแท้ไหนคนทีเดียวไม่พูดเลย
แค่ไหน
บ่ฮู้บ่เคยไป ตัวไหนบ่ไหนมันมีกระแทหอดโพ่นหอดโพ่นนั่น
ก็แท้เพิ่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ
ครับผม
มื้อนี้เฮาก็มาใส่เบ็ดกบเนาะ มื้อนี้เซาจิมมานำเด้อจ้าพี่น้องมาเป็นมือกลองให้บ่เฉิด ใส่เบ็ดกบ ยามมื้อแลงเนาะค่ะ ใส่แล้วคำพอดียามต่อเลยค่ะ
แม่นใส่แล้วก็ยามเลยครับผม
พี่น้อง จ้าเหยื่อ
เขางามงามพี่น้องมึง
แม่นเหยื่อเฮาก็เป็น
มาเอาครับ ไส้เดือน
นี่
เหยื่อไส้เดือนพี่น้อง
ใส่เดือนหรือว่าขีตะโลยเนาะบ้านเฮาเอิ้น
แม่นครับผม
ใส่ ขีตะโลยตรงตัวใหญ่ๆเนี่ยกบเพิ่นมัก
ปาดหลังแดกพี่น้อง
ใส่หลังแหลกของเฮา
พี่น้องลางคนก็ว่า กบจะได้คือหลายแท้บ่แม่นกบเลี้ยงบ่
<laughs> บ่เคยเลี้ยงกบค่ะพี่น้อง
กบหน้าเดียวพี่น้อง
<laughs> หน้าของแท้
แม่นกบกบหน้าของแท้เด้อครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
พี่น้องอาจจะเห็นมันหลายเนาะอาจจะเห็น
ล้านเปอร์เซ็นต์พุ่นแหละ จ้า
คือหลายแท้
ช่วงนี้กบเพิ่นหลายเพราะว่าฝนดีเนาะค่ะน้ำหลายค่ะ
แม่นบัดนี้ แม่น
พี่น้องปีนี้ฝนดีน้ำหลายกบก็หลายเป็นธรรมดาเนาะค่ะ
เขาก็มานำกันหลายคน
มาสามคน
บ่แม่นหลายคนบัดนี้บางครั้งเนาะเขาก็ใส่ความมีเขาก็เสือน้ำเพิ่นมันก็เลยเป็น
จ้า
ว่ากบหลายพี่น้อง
มาสามสี่คนมื้อนี้
บางทีเขาใส่ก็เป็นน้ำไหลเด้อพี่น้อง
จ้า
กบสิมักมาจังซี่ละ บ่น้ำไหล กินเหยื่อ
เอาเห็ดล้านคือกันเนาะ
เฮ็ดเฮ็ดแบบง่ายๆพี่น้องร้านง่ายๆบ่ได้เฮ็ดดีดอกเฮ็ดแบบง่ายๆใส่นี่ก็เรียบร้อยแล้ว
นี่ค่ะ ล้านกบจ้า
ไปเดี๋ยวใส่เป็นแนวนี้ล่ะต่อไปนี่นี่ละ
ไม่ฝนสิตกบ่
ตกก็บ่เป็นหยังดอกตกก็เปียก
ตกก็เปียกคือว่า เขาไหมเขางามงามค่ะพี่น้องสูงตัวหัวเลยแหละเนาะอันนี้ขนาดเฮายางในคันแท้เนาะ เพิ่นก็ยังสูงจนเคียงคอค่ะพี่น้องมันลงไปในทงหน้านี่ท่วมหัว นี่ ใส่ไปทางไหน
นี่บ่อยากใส่แว่หรอกใส่แว่ชอบลงลงเบ็ด ลงไปนี้เลย
ต้องจำเอา
ต้องจำ
เบ็ดหายสู่มือวัติ ตรงสู่มือค่ะ
หายซุมื้อ
มือละหลังสองหลังสามหลัง
ใส่หมองจะ
เห็ดเห็ดล้านกบเนาะค่ะ
เฮ็ดบ่ยากเด้อพี่น้อง
โอ้มีหอยแมงตักเต่าบ่
เอา
หอยเชอรี่ก็มีตัว
รองเท้าถูๆเลย บ่ได้เฮ็ดยากเด้อพี่น้องเฮ็ดร้านทูๆเลย บ่ได้คือสมัยโบราณเฮาเด้ ในโบราณนี่โอ้เฮ็ดบางอย่างดี
จอบมาขุดว่ะ
เออ
<laughs>
พี่น้องก็ว่า กบยังไปถืออยู่ในน้ำเหมือนกันที่ผมใส่ฝนมันตก
แม่นค่ะฝนตก
น้ำท่วมราบนี่มันถือกบก็เต้น
น้ำท่วมล้านเนาะ
เออ มันก็ มีหลายๆคอมเมนต์เนาะบางคนเขาอาจสิบ่เชื่อ
จ้าเพิ่นก็บ่เชื่อว่ากบนา ว่าเฮาเอามาของเอามาเฮ็ดเอาเองหั้นนะ
เพราะว่า แม่นบางบ้านกบอาจสิบ่หลายเนาะแต่แถวบ้านผมหลายเด้อพี่น้องกบหลาย
กบ นาแท้ๆจ้ะ
ใส่บ่ยากเด้อครับผม
ใส่ให้เบิ่ง เดี๋ยวก็สิย่ามให้เบิ่งเด้อจ้ะบัดนี้
เดี๋ยวทะลุน้ำขึ้น ไป
ไป ตาเฮาก็สิใส่ไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องก็สิทายต้นใส่ให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี้เนาะ เพราะว่าจักหน่อยเพิ่นก็มืดละค่ะ
มืดไวครับช่วงนี้
จ้ะใส่ให้
ซุ่ม
ให้เบิ่งซ้ำนี้เนาะเดี๋ยวเฮาสิมา ให้เบิ่งต้นย่ามอีกเทื่อนึงค่ะพี่น้องใส่แล้วเฮาก็มืดพอดี ย่ามกลับพอดี
ใส่เดือนก็ใส่เป็นโตเลยนะพี่น้อง
ใส่เป็นโตเลยค่ะ
ใส่เดือนนี่เป็นยาพี่น้องยา
ใส่เดือนตัวใหญ่ๆ <laughs> ยาดี
ยาดี ใส่ไปเลย
ไป เดี๋ยวมาพอกันอีกรอบต้นผุนเลยเนาะต้นเฮาย่ามผุนเลยค่ะ
ถือปกติก็แล้วแต่บุญวาสนาเลยพี่น้องบ้าน
กันดวงดีก็ได้ดีได้หลาย ไป
ใส่แน่นอนแหละสิได้น้อยได้หลาย
มันหมานเด้ อ เจ้าที่เจ้าทาง มาได้เวลา ถึกแล้วพี่น้อง
เวลายามเบ็ด
นี่
ใส่กำลังงามเท่านี้
กำลังงามเลยเนาะ
ถูกไหม อืมประเดิม
ย่างกลับคืนค่ะพี่น้องใส่เบ็ดจนมืด
ใส่มืดใส่เลยแล้วจนมืด
อ่าถืออีกแล้วค่ะตัวที่สองของเฮาเนาะ
อุ้ยยุ่งหลายแหง
ยุ่งหลาย เต็มเขา
เต็มอยู่
ตัวใหญ่บ่โอ้ตัวกำลังงามเลยค่ะ
อู้ มีพงงาม
นี่
เขากำลังหัดเบาจัง
จะกบใหม่เนาะ
กบใหม่
กบรุ่นนี้กบใหม่กบปีนี้ค่ะ
จับยากจัง ปึ๊บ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  อืม
ตัวที่สามของเฮาเนาะ
ตัวที่สาม
โอ้
โอ้
รุ่นเดียวเบิดเลยตัวนี้
เดียวกัน ลูกแม่เดียวกันบ่
นี่ค่ะ อืม
อ่าพาไปเที่ยวเทียบ
หมานหมาน
เที่ยวเทียบมานคร
ไปเที่ยวเมืองหลวงเนาะ
ฮะ
พาไปเที่ยวเมืองหลวง
ไปเที่ยวเมืองหลวง
<laughs>
ไปเที่ยวกทม
เปลี่ยนเหยื่อเด้อค่ะ โอ้
นี่
อืมตัวงามอยู่นี่เต็นแห้งป้านนี่ อืมพี่น้อง ตัวที่สี่เนาะ มันจะกบใหม่เลยตัวนี้ไหม
กบไหม อืม จะพาไปเที่ยวกทม ถือแล้วเห็นบ่
ว้าเสียงเต้นเนี่ย
เต็มเลยเห็นบ่เนี่ย
โอ
โอ้บักใหญ่ด้วย
้ โอ
อือเห็นบ่
้ เสียงเต้นบักแห้งเลย
เห็นไหมเห็นไหม
มาลุ้นกันพี่น้อง
โอ้ เอ
ว้านี่
อ อืม
เอ้ยตัวใหญ่ค่ะ เสียงเต้น
บ่มีรถจังสิบ่มีรถเกาะเข้าป่า
คิดเลิกคักเนาะ
กินเลย ไป
มาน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 
ชึบอืม
ตา ลังหนึ่งเหยื่อขาด หายครึ่งหนึ่ง กบกินแล้วเนาะ
เขามากิน กินแบบกินบ่แท้นะกินแบบ
กินบ่ถือขั้นเบ็ดค่ะ
กินแบบยันๆ
บ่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 ถือด้วงเบ็ด แสดงว่าเขาเคย กินแล้วนี่
เขาเรียนเคยเรียนมาอาจจะมีครูสอนมากเลย
<laughs> ไป ไปหลุนกันต่อค่ะหลุนหลังใหม่เนาะ
โอ้บักไงเลย
ไอ้ ว้า
ไงบ่ไงบ่
ใหญ่บ่เห็นแต่ท้องขาวๆ
ไงบ่ ไงบ่
โอ
งามอ้ยู่
ตัวงามอยู่
สวยงามอยู่เด้
อืม เหลืองอยู่เนาะตัวนี้เนาะ นี่จ้ะ ไปงานแล้ว ไปออมใหญ่หนึ่งแหละค่ะพี่น้อง
ดีเด้อ ออกอย่างเงี้ย
เวียนเหงื่อใหม่เนาะ ปาด เดือนกำลังขึ้นค่ะ
อืม
เบิ่งคุณ อาจารย์เต็มดวงน่ะ
เลือกก็เลย จะมาแจงจังปัง
แจงจางปางแล้วเขาเอื่นเดือนแจงเนาะบ้านเฮา ไปไปหลุนกันต่อค่ะ
เขียนอยู่ตรงนี้
ไผก็จังเต็นยองแยงยองแยงนี่ยังบ่
โอ้ยหลุดแล้ว
รุดแล้ว
หลุดจ่อย
โอ้ยพกำลังขาบเนื้อ
ครับ
โอ้เสียดายเนาะ ยางมาเห็นเพิ่นเต้นอยู่ค่ะ กำลังถือขาบเนื้อกินเนื้อกินรอบเดือกอีหลีวะ
อืมเรื่องรอบเด็กนี่
เปลี่ยนเหยื่อใหม่เนาะ มาอีกแล้วพี่น้อง โอ้
ใจเย็นๆจะพาไปเที่ยว
เป็นดงเด้งดงเด้งเลย อ่ะรุ่นใด
เออ
โอ
ไม่หลุดไม่หลุด
้ใส่งามเลยจ้ะ
กบไปรุ่น
นี่ มีแต่กบวัยรุ่นเลยเนาะ แต่มารุ่นมืออื่นเสาอีกค่ะพี่น้อง <laughs> สิได้กบใหญ่บ่
ไป ไป
กบใหญ่ๆเนาะรุ่นพ่อใหญ่แม่ใหญ่เป็นสันเนาะ ก็สิเต้นแห้ง
ว่ารุ่นนั้นเราเปลี่ยนบ่แห้งมือเบิดแห้ง
แม่นบ่ ถึงแล้วจ้ะ โอ้พวกกำลังขาบเหยื่อมึง เหยื่อใหญ่กว่ากบเนาะ
เอ้ย
<laughs> เออ
โอ้เบิดขึ้นกับบรุษแบบนี้
แต่หล่นกระดูกอ่อนเลยพี่น้อง
นี่งั้น ครับไป
อ่ะ มาหลายๆต้นละค่ะ
เห็นหลายตัวแล้ว
นั่นนั่นครบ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 แล้วค่ะตัวอย่างงามเลยนี่ตัวใหญ่อยู่เนาะ อุ้ยมาแล้วพี่น้องหลายๆตัวละ อ่ะ
เสียงน้ำไหล มองได้น้ำไหลเนี่ยกบเข้ามา เข้ามาหาหลิน
ถือดีเลยเนาะบนน้ำไหลเนาะ
หอดมือเสากับบรูดเด่น
<laughs> กินเลิกแห้งอ่ะ
เลิก อ
นี่จ้ะ
ี ใช่
ไป
ดีครับเอาละ
ปุ่น เต้นดงเด้งดงเด้งดงเด้งค่ะ ใครล่ะ โอ้
ดูดูดู
แล
โอ้ใส่งามอ้ยู่ดิ
ว ตัวงามอยู่
งามอยู่ เจ็บเจ็บ
เสียงเขียดเพิ่นห้อง
เกียดไล่ไหล
เขียดนี่โมหลายแตกสดๆอยู่ค่ะยางในกระแทหนาเนาะ อืมอาโชว์แน่ นี่
อึ๊บ
ตัวงามๆใส่สวยๆ
ใช่ละ ตาเมียมา เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอ้ย
โอ้ ถึงดงเด้งดงเด้งเลยจ้ะ
ตัวงามอยู่ดิ
เนียน
งามอยู่
โอ้โหเต็มแห้งเถอะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกพี่ใจเย็นเดี๋ยวตามือกันลูกพี่โอ้
ปาดอีพอ
ใจเย็น โอ้
หาวแห้งเนาะ เอ้ย นี่แต่รุ่นนี้เลยเนาะกบเนาะ
นี่
นี่จ้ะ งามๆเลยบาย นี่หลังนี้ก็ถือค่ะพี่น้อง โอ้เต็มดีคักเนาะ อืม ไห โอ้รุ่น รุ่นสองนิ้วบ่คนนะ
ตอนนี้กำลังหัดใส่กางเกงยีนตอนนี้
<laughs> รุ่นกำลังหาวพี่น้องเลย
กำลังหา กำลังว่าหยอกยากสัน
กระดูกอ่อนๆเนาะ
ไป อีกแล้ว
โอ้เห็นแต่ตาเหลือหม่งๆพี่น้องถืออีกแล้ว
ใช่ว่าโอ้
โอ้ย
โอ้ตัวงามเลย
ตัวงามได้นี่เนาะ ตัวตัวใหญ่อยู่ฝุ่น ฝุ่น ตาเป็นเกี่ยว เกี่ยวค่ะเกี่ยวเน่
จับเลยจับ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 อุ้ย
เอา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  เอา
จับไปก่อนจะสิรุด
โอ้ตัวงามอยู่ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่เนาะ เออเรื่องเออหือ
เหลืองอลาม โอ้ผมไม่รุดแบบนี้
กินเลิกบ่
กินเลย เหลืองอลาม
เนาะ จำนี่พ้องงามเฮีย
สักข้าง
เป็นโลดเลยเนาะ
ไม่รู้แล้ว
โลกกลัวเหรอคะ
ถือเด้อหมื่นเสา
ถืออีกแล้วค่ะพี่น้อง โอ้
ตัวงามอยู่ด้วย
ตัวงามอยู่หลุนกำลังพอดีเลยนี่ บ่น้อยบ่ใหญ่เนาะค่ะ
กำลังเบายากนะ
ค่ะ
จุ๊บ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 
หลุนกระดูกอ่อนพุ่นนะ นี่จ้ะ
กำลังเบายากยาก
ได้หลายแล้วเนาะโลกลัวแล้ววะนี่เนาะ
ได้อยู่โลกว่าอยู่
จ้า
ถึงรถแล้วพี่น้อง
เมือกก็เมือกคนนี้มั้ย
โอ้เต้นได้สมีนะ เด็กตัวงามอยู่เนาะ หมูมันนับกันเลยครับผม
ถุงปุ๋ยก็มี
อยู่ในทุกปุ๋ยก็มี โอ้ข้าวเบิดอะไรอยู่นี่
โอ้ตัวใหญ่แฮงยามันเต้นบ่กล้าเปิด
เปิดโชว์ในเพียง
เอ๊ะเปิดบ่ได้
ที่
เต้นออกมาเนี่ยคุบจะได้ได้มืดก็มืด
นี่ของเฮาได้ประมาณ โลกว่าอยู่หรอกพี่น้อง นี่ครับผมโลกว่าโลกว่า เนาะไปเดี๋ยวมื้อเสาร์มาลุ้นกันอีกเนาะ มื้อเสาร์ก็น่าสิได้อยู่ดอก
นะ กบตัวงามคักเนาะ
เออ พวกเฮาเบิดอะไรอยู่นี่ ไปเดี๋ยวมื้อเสาร์มาใหม่พี่น้องเจอกันรอบเช้าครับผม เจอกันรอบเช้านะครับผม ยามเบ็ดสกิมบริมาเลยพี่น้องเมื่อยแห้ง <laughs> ก็เลยมาคนเดียวนะครับ มายามเบ็ดลังแรกเข้า นี่ลังแรกก็ถือแล้ว โอ้กบใส่งามๆเลยครับผม นี่ เบ็ดใหญ่มาใหม่เลยครับใหญ่มาแต่เมื่อคืนใหญ่ออกมาใหญ่มาประมาณสิบลังนี่ละมาใส่ไว้ โอ้ นี่ครับผม แต้มแรกของเราเช้านี้ ไป แต้มที่สองมาแล้วเออใส่งามๆจังเลย โอ้ใส่งามๆเด้อครับ จิบจิบจิบ ไป นี่เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเออ มื่อนี้มื่อคืนนี่บ่ถือเที่ยวเที่ยวนี่ มันยามเช้าถือดีครับนี่ นี่ แถวที่สามแล้ว ไป โอ้กบหน่อย นี่ครับ กบหน่อยกบหน่อย ใส่งามงาม พัด โอ้กระโดดยงๆเลย ปาด อยู่วะอยู่วะ ตะกี้กระโดดอยู่ด้วย นี่ โอ้ยังอยู่ยังอยู่ อือลุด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 ตัวใหญ่บ่ ปาดเอฟเลย อือ กำลังได้ตัวใหญ่พี่น้องมึงโอ้บักใหญ่เลยครับผม เอฟเลย อึ๊บอึ๊บโอ้ บดขึ้นกับบรูดแบบนี้ เกาะอยู่ริมฝีปาก แม่บักเอฟพี่น้องนี่ ของแท้ครับผม ไป กำลังได้ใส่ไงด้วยครับมือ ได้รอบเสา ทุ่งนาบ่ทันได้เบ็ดเลยเด้อพี่น้อง ถ้าใส่มือนันใดเด้อครับ กำลังได้กบ ครบห้าหกตัว เดี๋ยวเบ็ดอีกว่าจักหลังกันหมดแล้ว สี่ห้าหลัง หลังนี้ก็ว่าถือ จอเขามีทองห้อยหลุดนะมีอยู่ ก็ห้อยกินเหยื่อนะครับจอบ่อยู่ เสาร์นี้ได้กบจักตัว เนี่ยบ่เห็นเนาะ ประมาณห้าหกตัวนะครับเจ้านี่ ก็รวมเมื่อคืนนี่ก็ จะได้อยู่ประมาณ เกือบสองโลประมาณนั้นครับพี่น้อง เดี๋ยวมาแรงมาใส่ใหม่ เขาตัวนี้เขาเป็นเขาเกิดเองด้วยครับ ที่เห็นเห็นอยู่ เขาเกิดเองเพราะว่าเขาปลูกไว้เนาะเขาที่ทาง เม็ดที่เขาโลนไว้มันเกิดงามๆเลย เดี๋ยวมาแรงมาลุ้นกันใหม่พี่น้องว่าสิมานบ่มานเนาะ ก็ได้กบใส่งามอยู่ตัวหนึ่งสองตัวละรอบเสา นอกนั้นก็กระปอกกระแปกนะครับผม ไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
นี่กบของเฮาเมื่อคืนเนาะแล้วก็มื้อเช้าก็มาเทใส่กันค่ะ
นี่ครับ
มื้อเช้าบ่ค่อยหมานปานใด
โอ้
เมื่อคืนได้แน่
จะได้กบตัวใหญ่อยู่
รวมกลางคืนกับมื้อเช้าก็ประมาณสองกิโลเนาะ
อืม
นี่พี่น้อง กบนาเฮา ตัวสวยๆงามๆจ้ะ